2564 ถือว่าเป็น ความตั้งใจ ที่ประเสริฐ เพื่อเป็นการถวาย พระราชกุศลแด่ สมเด็จแม่ ของประเทศ ที่เราเคารพ นับถือสักการะบูชาอย่างสูงสุด ซึ่งเป็น พระผู้สร้างพระบารมี กับรัชกาลที่ 9 มาเป็นเวลาอันยาวนาน การที่เราได้มีโอกาสอันสำคัญเช่นนี้ ถือว่าเป็นบุญกุศล ที่ยิ่งใหญ่สำหรับตัวเราด้วย พวกเราเป็น นักศึกษาของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตอีสาน ถือว่ามีบุญเป็นพิเศษ อาจจะกล่าวได้ว่า เหนือกว่า นิสิตนักศึกษาอื่นๆที่ ไม่มีโอกาสอย่างพวกเรา ก็ขอให้ ได้ใช้เวลาที่กำหนดหมายเอาไว้ ว่าจะบรรพชาจะบวชเนกขมจารีนี เท่าเวลาที่กำหนดเอาไว้ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ แม้จะมีเวลาเพียงเล็กน้อยก็ขอให้ได้ ตั้งใจ ปฏิบัติให้ ดีจริงๆในการบวช บวชทั้งกายบวชทางใจ หมายถึงการเปลี่ยนเพศภาวะ จากฆราวาสมาสู่ความเป็น บรรพชิตเป็นนักบวช อย่างน้อยก็คือเป็นสามเณรในช่วงระยะเวลากำหนดหมายเอาไว้นี้ก็ขอให้ปฏิบัติตามกำหนดการของ ทางมหาวิทยาลัยได้ วางเอาไว้ปฏิบัติตามวันเวลา ช่วงไหนเวลาไหนทำอะไรบ้างก็ให้ปฏิบัติ การบวชเราต้องน้อมกายวาจาใจเข้าสู่พระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ สังเกตเวลาที่เรากล่าวคำบรรพชา ขอบวช จะว่ากัน3 รอบ เริ่มตั้งแต่นะโมเราก็ว่า3 รอบ เอสหังก็ว่า3 จบ การขอ บรรพชา โดยมีผ้ากาสาวพัสที่เราประคองอยู่ หน้าอกของเรานั้นก็ถือว่าเป็นการกล่าวด้วยกันอีก3 รอบ แม้แต่เราจะรับศีล พุทธังธัมมังสังฆังก็มีสามจบสามรอบ เพื่อให้ความเกิดความมั่นใจ สังเกตเวลาที่เราบรรพชา เราเข้าถึงพระรัตนตรัยนี่เขาใช้ลงคำเป็นเอกวจนะทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้น ถ้าหากเราสังเกตว่า เวลาที่ไป ที่วัดของหลวงพ่อ การไหว้พระจะไม่เหมือนวัดอื่นๆจะไม่เหมือนที่อื่นๆเช่นอย่างคำบูชาว่าอิมินาสกาเรนะพุทธังปูเชมิ ถ้าไป ในงานทั่วไปก็ อิมินาสกาเรนะตังพุทธังอภิปูชยามะ มันจะไปค้านกันกับบทต่อไปเช่นอย่างว่า อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังอภิวาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิทำไมไม่ลงมะ สวากขาโตก็เหมือนกัน ธัมมังนัมสสามิสังฆังนามามิ คือหลักเกณฑ์ของ ที่ใช้กันก็ในความหมายที่ถูกต้องก็คือเวลาที่เรา ไหว้พระเวลาที่เราเข้าถึงพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ทุกคนต้องเอาใจเข้าถึงเอากายเข้าถึงเอาใจเข้าถึงเอาคำพูดเข้าถึง เรียกว่าถึงด้วยกายวาจาใจให้ลงมิทั้งหมดเลย แต่เวลาเราขอบวช กับพระอุปัชฌาย์ โดยมีพระสงฆ์เป็นบริวารเป็นพระอันดับนี่ก็ จะใช้เป็นพระหัวจนะเช่นอย่างคำว่าสังฆัมพันเตปสัมปดังยาจามะ อันนี้หมายถึงพระสงฆ์ทั่วๆไปพระเป็นบุคคลเป็นสมมุติสงฆ์นี่เพราะฉะนั้นลงมะ เวลาที่เราไหว้พระรัตนตรัยนี่จะไม่เหมือนกัน เราสังเกตดู เราจะต้องบวชด้วยใจจริงๆก็ขอให้พวกเราได้ คิดว่าพระพุทธเจ้านั้นก็คือ บุคคลที่ เลิศด้วย ราชตระกูลที่ประสูติที่เกิดคือเป็น เชื้อพระวงศ์เป็นรัชทายาทเป็นกษัตริย์ แล้วก็ พระองค์ทรงสละราชสมบัติ ในฐานะที่ควรจะได้รับ ไป เสด็จไปทรงผนวด เพื่อที่ต้องการที่จะได้บรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง เป็นผู้นำที่ประเสริฐ เรียกว่าสละความสุขทุกอย่างในทางโลกีไปสู่ทางโลกุตระ เมื่อพระองค์ได้ทรงบรรลุ พระธรรมอันสูงสุดโดยตรงก็คืออริยสัจสี่ประการซึ่งไม่มีในศาสนาอื่นได้แก่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ทำให้พระองค์ได้ทรงรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเรียกว่าโลกวิทู พระธรรมคำสอน 84,000 พระธรรมขันธ์ในพระไตรปิฎก เป็นส่วนพระสูตรพระวินัยพระปรมัตถ์ ทรงได้ประกาศเอาไว้อย่างครบถ้วนบริสุทธิ์บริบูรณ์ แม้หากพระองค์จะปรินิพพานไปแล้วพระธรรมคำสอนก็ยังเป็นครูเป็นศาสดา พระธรรมวินัยเป็นครูเป็นศาสดาแทนพระองค์อยู่ทุกการทุกเวลา พระธรรมที่เราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็จะให้บรรลุความสุขความเจริญได้ตลอดไป พระอริยสงฆ์ผู้ที่ ดำเนินตามปฏิปทาที่พระองค์ได้ทรงปฏิบัติมาแสดงเอาไว้ ก็ได้บรรลุมรรคผลนิพพานมีทุกยุคทุกสมัย ไม่เคยว่างเว้น แม้หากจะไม่มีใครประกาศก็ตาม โดย ธรรมดาทำ ความเป็นจริงคือการปฏิบัติถูกต้องแล้วก็ได้บรรลุสิ่งที่ถูกต้องที่ดีที่ชอบ ไม่เลือกการเรียกเวลาเรียกว่าเป็นอากาลิโก ฉะนั้นเราก็ได้มาเข้าถึงเป็นที่เรียบร้อย เราก็มามุ่งถึงการบวชการบวชนั้นจะต้อง เรียนรู้พระกรรมฐานซึ่ง พระบรมศาสดาจารย์ได้ทรงบัญญัติเอาไว้ให้เราได้เข้าถึงพระกรรมฐาน เรียกว่าตจะปัญจกรรมฐานหรือเรียกว่า กรรมฐานห้าอันเป็นมูลกรรมฐานดั้งเดิมที่จะต้องได้รับเพื่อเป็นข้อปฏิบัติในเบื้องต้นเพราะฉะนั้นตอนนี้ไป ให้เจ้านาคทั้งหลายได้ ว่าตามดังต่อไปนี้เกสา โลมา นาคา ดันตา ตะโจ อันนี้เรียกว่าอนุโดยอนุโลมต่อไปศึกษาโดยปฏิโลมคือย้อนกลับตะโจ ดันตา นาคา โลมา เกสา เกสาคือผมโลมาคือขนนาคาคือดันตาคือวันตาโจคือทั้งห้าเรียกว่าเป็นตจะปัญจกรรมฐานมีหนังเป็นที่สุดหรือเรียกว่ามูลกรรมฐานเป็นกรรมฐานอันแรกที่พระอุปัชฌาย์จะต้องมอบให้แก่เจ้านาค ผู้ที่มุ่งการอุปสมบทหรือเรียกว่าบรรพชาเปขะ โดยเฉพาะก็คือการบรรพชาเพื่อที่จะนำตนเข้าสู่พระศาสนาเปลี่ยนเพศเป็นบรรพชิตเพื่อที่จะได้น้อม อุทิศถวายพระราชกุศลแด่ ผู้ที่เราเคารพนับถือโดยเฉพาะก็คือสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของตนและของทาง สถาบันที่เราเคารพ